สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Bunker สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยโอ้โหดูดิอันนี้ก็อยู่สูงมากๆเลยนะเราจะต้องทำการกำจัดนะครับเราเอ่อน่าจะเป็นตัวปรสิตอะไรสักอย่างนี่เราห้ามเข้าใกล้นะครับมันพร้อมที่จะเทิ่มแทงเราให้ตัวทะลุได้ตลอดเวลาครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่านะ ภายในแมปของเกมนี้เนี่ยมันก็มีพวกสิ่งของต่างๆเนี่ยเราก็ทำการสำรวจสิ่งของต่างๆแล้วก็ทำการเก็บก่อนนะครับก่อนที่เนี่ย เราจะไปตะลุยอะไร โอเคเราจะเก็บเห็ดมาริโอครับเวลากินมันจะดีตึกตึงตึงตึ๊ดตึงตึง เก็บไม้ แล้วก็อันนี้แฉลงนะครับ เก็บแฉลงมา ต้องมาเอามาไว้ใช้ตรงนี้แหละนี่ครับเปิด ใช้งัดถังเบียร์นะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นของเราจะเต็มใช่ไหมครับก็สามารถไปเก็บที่กล่องได้นะครับคุณผู้ชม เอ้ยเข้าไปให้ได้แล้วก็ไปเก็บอืม แล้วอันนี้มีอะไรไหมเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านของเราเองแล้วนะไปสำรวจว่าภายในบ้านเรามีอะไรบ้าง นี่ครับเราเจออาวุธแล้วนั่นก็คือเลื่อยไฟฟ้านั่นเอง กล่องพยาบาล แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่แล้วก็ วิทยุ เต็มซะแล้ว โอเคครับเรามาที่กล่องก่อนนะครับแล้วก็ทำการเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็เก็บ เก็บ Open Box เปิดไม่ได้เนื่องจากของเต็มเหรอ อะไรอ่ะมันเต็มได้ยังไงอะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าของมันเต็มได้ เฮ้ยถ้าของเต็มนะครับเราต้องไปเก็บก่อน รู้สึกเมื่อกี้น่าจะเป็นกล่องเปิดแล้วก็ได้ของรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง งั้นเราต้องไปกล่องที่รถของเรานะครับเอากล่องกล่องนี้ โอเค เก็บ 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 อ่า แล้วก็ไปเก็บน้ำมันก่อนนะ น่าจะเอาไว้ใส่เลื่อยนะครับแล้วก็ไปจัดการไอ้เจ้า เอ่อพืชที่มันเป็นปรสิตอยู่ตรงนั้นนะ โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มาดูครับ มาจอยครับรวมปั๊บอ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วเกมนี้เนี่ยเป็นภาพเกมที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสวย แต่อาจจะแบบเหมือนแบบเป็นแนวแบบบล็อกๆหน่อย ทีนี้ครับเราจะมาทำการสู้ กับเจ้าเรา ลากไม้ตายซะ ตายตายตายมา ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ เออ เสียดายว่ะ ตอนนี้โอเพนไม่ได้นะ ตอนนี้ก็โกไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็ต้องไปเติมพลังก่อน ก่อนหน้าที่เราจะออกไปนะครับ เราก็ต้องไปเติมพลังก่อน เดี๋ยวเราไปดูตรงกล่องก่อนนะครับ ว่ากล่องตรงนั้นมันเป็นกล่องอะไร Open เอ้า ไม่ใช่เหรอ ผมว่าน่าจะเอาแบตใส่วิทยุหรอมั้ง คิดว่านะ เอาวิทยุ เอาแบตใส่วิทยุ เอาวิทยุใส่แบต เออ สลับกัน มันต้องได้สักอย่างหนึ่งแหละ มันต้องได้สักอย่างหนึ่ง อาจจะถึงเวลาที่เราต้องเข้านอนแล้วนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห มืดเกิน ขอนอนอีกรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ย อันนี้คือช่วงกลางคืนนะ ต้องบอกเลยว่าโคตรมืดครับ โคตรมืด เฮ้ย หรือว่าเราต้องเอาของมาผสมกัน หรือเราต้องเอาของมารวมไว้ที่นี่ทั้งหมด อ้าว เฮ้ย แล้วผมเอาของไปเก็บไปหมดแล้วอะ ของอะ แล้วผมจะเอาของออกมายังไงเนี่ย โอ้ไม่ ของทั้งหมดของข้า แล้วข้าจะหยิบมาอย่างไร โอ้ โอเคครับ คุณผู้ชมก็ลองมาเล่นกันต่อดูนะครับ เกมนี้อาจจะมึนหัวและยากนิดนึงครับ เป็นแนว puzzle ก็แก้ปัญหาอยู่ในความมืดมิดที่มีความตื่นเต้นอันอัสดงครับ ดูสิ แหม มืดตึ๊ดเลย แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย